ขอบคุณที่ส,สวยจากน้องเป้นะคะถ้าน้องเป้ยังดูพี่ยายไหมอยู่นะคะยายไหมฝากความรักความคิดถึงแล้วก็ความห่วงใยไปถึงน้องเป้นะคะยายไหมรักน้องเป้ะะมากมากแล้วก็จะรักและก็อยู่ในใจยายไหมตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะว่นไงดีลตอนนี้คุณเปีช

et merci Fabrica. Bonne, oui, voilà, <coughs> Bonne, Bonne journée. Bonne, journée, Bonne journée, Bonjour. Merci. Euh, merci,

Alors la plaque, elle est de quatre, c'est Voilà, je vais séparer parce que vous Merci beaucoup. Merci beaucoup. ça Merci Merci. Merci. Ça va à, place. À ouais. Merci. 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 Bah, Merci.

Bonjour. Je vais prendre une brochette de poulet nature, s'il vous plaît. Une brochette. De poulet nature. Voilà, un cinq, un cinq. Merci beaucoup. Merci. Ça pas Bonjour. Bonjour. Je prends déjà une brochette de bénitots. Bonjour, madame. Bonjour. โดไม o r ด a l m e แล้วค่ะแล้วก็ตองไดูใ่ค่ะโอเคเท่านี้ส่วนมากมีแต่ลูกค้าที่เดินทางมค่อยมีลูกค้าที่ซื้อของนะคะ้วยความที่อาหารแทบทุกอย่างขึ้นราคาหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์น้ำมันน้ำมันลดพื่อผักผลไม้ขึ้นทุกอย่างแตพี่น้องขาข่าวออกเมื่อคืนนี้กำลังจะขึ้นเพิ่มไปอีกค่ะ

Nature, c'est bien. Merci. Nature Merci. Nature Merci. Bonne journée. Merci beaucoup. Brochette, c'est ça Non, vous voulez des brochettes les filles Mais euh, au curieux vous en avez pas. Au curieux, non, c'est au... nature. Vous voulez ou pas Alors, une nature, toi ton Non

บวบทอดเย่ไหมก็ได้ขายหมดแล้วค่ะแล้วก็ไก่เสียบไม้ทอดนะคะแล้วก็เหลือปเปี้ยะอยู่ประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะส่วนผัดมาม่าเหลืออยู่สามกล่องค่ะเหลืออยู่สามกล่อ,อ,องถ้าขายไม่หมดเยงไหมจะเป็นให้จะลอมค่ะจะลอมกับเน่จะลอมชอบมาก เราเซอร์เบ <Merci>, ah, ียนทำแบบว่าทำแบบคือโมจอด้วยอะทอมันต์เหรออือได้แค่นี้เองอันนี้ก็คือถุงบวบทอดที่ถุงอะพอเปียให้คุณตาไปกินที่บ้านนะคะพอดีไอ้บวบยังเหลืออยู่2องลูกค่ะให้คุณตาไปตาเป็นแบบที่บุกพูดดูเรียง แล้วกะกลับมาเป็นนางแกลวเช่นเดิมแล้วค่ะ สวัสดีจ้าหลังเลิกตลาดเหมือนฝนจะตกเลยค่ะมืดตื้อตือต่อ,อตําแซลมนนอนนมจีนนี่ค่ะอาหารเช้าเที่ยงเย็นโอ้ยขนมนจีนทำไมต้มเยอะจังกินเหลือไหมเนี่ยสตอกสั่งสตอกับเม็ดกระถินมาจากร้านเออ อะไรนะสยามมาเก็ตจ้ะร้านอยู่ที่ประเทศเยอรมน,นีนะคะสั่งทางเฟซบุ๊กค่ะสั่งทุเรียนมาด้วยค่ะพี่น้องค่ะสามแพ็ค ты วันนี้ตลาดไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยมีคนวันนี้ตลาดคนเยอะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเงียบไม่ค่อยมีคนซื้ออาหารนิกี้เหลือเยอะเยอะจ้ะ ไม่เสียงหวานจ้ะลูกสวัสดีท่านผู้ชมก่อนคะ่ะลูกเออสวัสดีค่ะ,<ม>คะลูกลูกท่านม,มาอะไรอยู่คะ่ะลูกเมื่อกี้ดูทีวีแม่ตอนที่อีแม่กินเสร็จอีแม่พาลาไป LG ได้ไหมไปซื้ออะไรคะไปซื้อ,อ,อบัวซองเพราะว่าเราหมดแล้วแล้วก็เราอยากกินอโอเคเดี๋ยวหนูเอาหนกเก็มมานั่งกินตรงนี้นะลูกนะค่ะขอบคุณค่ะไปะดูไปมาแม่รอนะลูกตอนที่แมาเสร็จเราไปนะ ปากหวานมาแต่ไกลเลยพี่น้องจ๋าว่าแล้วต้องมีอันหนึ่งอันโน้<า>ตสลดน้ำได้ลูกอ่ะกินครับ,อรบเอาไปเอาไม่ใส่อีกนิดหน่อยได้ไหมคะได้พี่น้องจา๋ายังไม่ได้เพื่อนกินส้มตำรสจ๊ะ

หมื่นมาหมื่นมากว่านิแม่ไม่อยากให้นคนกินอิ่มเลยจานใผ่จานมันถ้อฝนตกแล้วแลนลืมเกอบไปได้อ,อเราเกิดของอีพ่อ,อเราเกิดของอีพ่อไปละเอารองเท้าของพ่อมาไม่ใช่รองเท้าของอีพ่อไป เ่าเฝ้ากินฝนจะตกทำหัวเราแล้วอืหอมแดงเอามันน้อยเกินอะ ตัดออกมาเจ้าหมอท่านผู้ชมครับฝนจะตกแล้วค่ะยินดีครลาท่านผู้ชมของนะคะเดี๋ยร์ฝนจะมาบนเราแล้วบายบายค่ะสสวัดีค่ะมาแล้วเรนลูกอ่ะถือถือจานไปด้วยค่ะ บนตกบนตกพี่น้องขาเข้าบ้านค่ะ